มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วเว้ยหมูป่าเจอแล้วทุกคนเราเจอหมูป่าแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อีฟเล่นเกม
มาเล่นพี่แล้วอีฟอีฟมาเล่นพี่แล้วอีฟ
แทงเลยพี่พี่จุกจุกจุก
จุกจะแล้วจุกแล้วจุกจุกแล้วจุกอยู่นี่ไงจุกอยู่จุกจุก
เล่นเกมเล่นเกม
จุกครับทุกคนจุกแล้ว
เราต้องซื้อซีเมนต์กันคนแก่
โอ้ยพี่มันชน
เออ
แทงมันแทงมัน
แทงแทงแล้ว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 
เออ ตายแล้ว
เอ้ยตายแล้วอีฟก็ตาย อีฟตาย สวัสดีสวัสดีอยู่ในช่อง GReeNZone อีกเช่นเคยนะครับจากจากคลิปที่แล้วนะโอ้โหแบบไล่ฆ่าฉลามอย่างง่ายดายเลยครับพี่เอมายาพี่เอฟฮัลโหลพี่เอฟ
ฮัลโหลสวัสด
โอเคนะครับวันนี้มาเล่นกันอีกแล้วนะครับเล่นกันจังเลยนะครับผมงานการไม่ทำกันเล่นแต่เกมนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันอีกครับผมบอกแล้วว่าเราต้องขึ้นเกาะให้ได้นะทุกคนเพราะว่ามันมีแรงแค้นกับหมูป่าไว้อยู่นะแล้วก็เราคราฟของได้เยอะแล้วล่ะพี่อิฟเมื่อเมื่อเมื่อสักพักนะพี่พี่ไก่ก็เล่นแล้วพี่ไก่เอาได้อันนี้ด้วยแผ่นอะไรนะเขาเรียกแผ่นดิจิตอลนะแผ่น
ี อะไร
แผ่นอิเล็กทรอนิกส์
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เอ อโถ่เอ้ยได้ craft ได้แล้วนะครับเราสามารถที่จะ craft ได้แล้วตอนนี้นะครับผมอุปกรณ์นะครับจากครั้งก่อนที่เราทำอุปกรณ์ดำน้ำเนี่ยมันทำให้เราดำน้ำได้ง่ายขึ้นเก็บของได้มากขึ้นแล้วก็ตอนนี้กำลังทำตัวล่อฉลามทุกคนโอ้แทงฉลามง่ายๆเลยครับ มาตายมาตายดีเลยครับแล้วก็เราสามารถจะเก็บอ่าครับอ่าเก็บพวกแร่ต่างๆได้ง่ายมากๆเลย
พี่พี่ชอบสีดำ เอาไปเลย
ตอนนี้พี่ทำนี่แล้วนะอีฟพี่ทำสมสมอบกใหญ่แล้ว
ไม่ใช่สีดำแต่ผนัง
ดีนะพี่เท่
จัดไปโหแต่มันใหญ่มากเลยอะ โคตรอย่างใหญ่เลยอะโอเคก็มันมืดแล้วล่ะตอนนี้อยู่ในเกาะ เดี๋ยวเราจะจัดการฉลามแล้วเราก็ลงไปหา ลงไปหาแร่กันหมายังไง
กำลังเข้า
โอ้โหเรานี่เห็นป่ะแล้วเราก็ช้าเราอะช้า เนี่ยทุกคนแล้วก็ฆ่าฉลามไปแล้วนะ
เน็ตพลังเต่า
มาแล้วพี่อีฟกำลังเข้ามาครับผม บอกว่าวันนี้คงไม่คงไม่ตายอีกนะครับพี่อีฟ
มาแล้วจ้า
โอเคครับผม โอเค อุ้ยโหดูชุดเขาชุดก็เต็มแม็กเลยอะ ตอนนี้เรามาติดเกาะอยู่ตอนนี้เกาะนี้ยังไม่ได้ยังยังเก็บแร่ยังไม่ครบพี่อีฟเดี๋ยวมีเก็บได้เยอะเลยเราเอา เอาหอยไปใส่โต๊ะครับก่อนพี่อีฟบอกให้เอาหอยไปใส่โต๊ะครับ
โอเค
ตอนนี้เรานอนก่อนพี่อีฟนอนก่อนพี่อีฟนอนก่อน
อ่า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 
นอนก่อนเพราะว่าเราให้เช้าเดี๋ยวเราจะจัดการฉลามแล้วลงไปหาแร่กันมาโอเค ทำตัวล่อฉลามไปแล้วพี่อีฟเดี๋ยวเราขอแป๊บหนึ่งทำตัวล่อฉลามไปแล้วล่ะ
แป๊บหนึ่ง
ขอจัดการฉลามก่อนเดี๋ยวล่อฉลามไปให้นะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะข้างล่างมียังยังมีของเยอะเลย
จ้ะ เออเดี๋ยวไปช่วยเก็บ
เดี๋ยวจัดการฉลามก่อน ก็ง่ายขึ้นนะครับในไอตัวล่อฉลามเนี่ยนะครับจัดการมันง่ายขึ้นมากเลย ที่มันไม่กี่ทีมันก็ตายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอฉลามเพราะฉลามนี่ไงฉลามก็โดนสิครับ อันนี้ตัวใหม่นะพี่ฆ่าไปแล้วนะตัวหนึ่ง ฮัลโหล
<laughs> ภูมิใจไหมพี่
โคตรภูมิใจสิบกว่าตัวแล้ว อันนี้ล้างแค้นกับหมูป่าก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปขึ้นเกาะใหญ่กันไปจัดการหมูป่านะ
เดี๋ยวเราเอาคราฟอาวุธให้มันแข็งแกร่ง
โอเคโอเคโอเค มาสิฉลามมาสิมาสิมันเกินไป
โดนแฮกโทรศัพท์แน่แค่นี้แหละ
เรียบร้อยแล้วครับอีฟตายแล้วมันตายแล้วอีฟ
เอ แรกเหรอพี่
โอเค จัดไปอย่าให้ช้ำครับแล้วเราก็ลงไปเก็บแร่ครับ
Three hundred forty-six minutes later.
เราเราคราฟธนูไหม
ได้พี่
อืม กี่บาทนะ
ธนูเอาดอกเอาลูกดอกหินก่อนก็ได้ไม่ต้องเหล็ก
แพง
ลงมาลงมาปะสำรวจเกาะกันดีกว่าตอนนี้เราเจอเกาะเกาะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ
แป๊บหนึ่ง
เอาแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ลงไปสำรวจ
บูวิ่ง
พี่หอก
เกาะกัน
สองพันห้า
จะหัก
ไปยัง
บูวิ่ง
ครับหอกใหม่อ่ะ
ไปยัง
บูวิ่งทีเท่าไหร่นะ
แป๊บนึงหอกหมดอ่ะ
ไอ้เนี่ยเรา เราอีกแล้วนะเรา
พี่ครับธนูพี่มีหอกหอกพี่เต็มมั้ยน่ะ
เป็นไงในจะนอนเซ็นทรัลล่า
เกือบเต็มครึ่งหนึ่ง ขึ้นยังอ่ะมาขึ้นแล้ว
พี่ไป ไป
ระวังหลานตกระเบียงปิด
ไป
เราขึ้นเกาะกันแล้วนะครับทุกคนมา
ระเบียง ปิดระเบียงระวังหลานตก
สำรวจสิมีอะไรบ้าง
เราสำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนมาเราเคยมีโจทย์นะครับกับเป็นก็เป็นอะไรนะหมูป่า คิดว่าเกาะนี้น่าจะมีหมูป่าไหม
หาอยู่พี่
คิดว่าน่าจะมีพี่ว่ามีว่ะ
เฮ้ยมีอ๋อ
เบียง
มีไอ้นี่ร้านขายของ
ปิดหน้าต่าง
เออเราไปซื้ออะไรไหมเราไปซื้อเซเลอร์ปี้ไหม
แกส่งกระเบื้องไว้ให้
ได้พี่
เฮ้ยพี่
พี่ไอ
เอา
พี่พี่ไม่ได้เอาพวกมาว่ะไปไปเอาพวกก่อน
นี่นี่ มาเร็ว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 
มาแล้วเว้ยหมูป่าเจอแล้วทุกคนเราเจอหมูป่าแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อีฟเล่นเกม
มันเล่นพี่แล้วอิฟอิฟมันเล่นพี่แล้วอิฟ
แทงเลยพี่พี่จุ๊กจุ๊กจุ๊ก
จุกจะแล้วจุกแล้วจุกจุกแล้วจุกอยู่นี่ไงจุกอยู่จุกจุก
เล่นเกมเฉย
จุกครับทุกคนจุกแล้ว
ๆเราต้องซื้อซีเมนต์กันฝุ่นแน่เลย
โอ้ยพี่มันชน
เออ
แทงมันแทงมัน
แทงแทงแล้ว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 
เออ ตายแล้ว
เอ้ยตายแล้วอีฟก็ตาย อีฟตายอ่ะ
พี่
เอ้ยหมูป่า
เก็บศพมันดีๆดิมันบั๊กอะดู
ต้องซื้อเกม ในถังใหญ่
เออโหอีฟตายอ่ะ <laughs> ไม่ตายครับทุกคน เราก็ภารกิจเราวันนี้บอกว่าสำเร็จนอนหลับแล้วครับผมจากการหมูป่าได้แล้วทุกคน
ไม่มันจะพอห้องในไหมเดี๋ยวจะถามใหญ่ไม่ได้ เดี๋ยวจะเบิกเดือนนี้
เย้นะครับผม
กะว่าจะเบิกเอาแบบ
โอ้สอง
โอ้โหเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับ
อีรับเบิกห้าหมื่นแล้วก็จบกันไปแล้วเดี๋ยว
ถือว่าไม่ เรียกว่าอะไร
มีทอนแล้วค่อยไอ้นี่
ไม่ผิดหวังทุกคนจะเอาหัวหมูป่ามาใส่ก่อน
กะจะบอกเขาแบบนั้น
โอเค เดี๋ยวเราดูคนดูนะดูนะ
ถ่ายถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป
โอ้โหมันก็ไม่ได้นะ
อะไรนะ
ไหนวะ โอ้โหเนี่ยทุกคนโอ้โห
นี่อะไรนะ
เป็นไงครับ ภารกิจจากการล่าหมูป่าของเราครับทุกคนเนี่ยอ่าเป็นไง
ไม่เดี๋ยวบอกเขาเพราะว่ามีค่าสีค่ากระเบื้องค่าไอ้นี่
ถังออกซิเจนด้วยอ่ะว่าไม่เทไม่เทเอาเอาถังออกซิเจนออกก่อน โอ้โหนะครับ นี่ครับล่าหมูป่าเราจัดการหมูป่าได้เรียบร้อยแล้วครับบทสุดท้ายแล้วบอกเป็นไง มันก็จะไม่รอดมือมือเราครับทุกคนเป็นไงล่ะอย่างเท่ครับทุกคนเนี่ย อ่ะหื
อืม
อ
ค่ากระเบื้องในหมื่นหนึ่งหมื่น
พิชิตฆ่าหมูป่านะครับยังไงครับอย่างเท่มากเลยครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะหือ
สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอเคครับผมแม่แหครับ จัดการหมูป่าได้แล้วเราเอาเนื้อถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับคลิปนี้นะพี่อิฟน้อยใช่ไหม
ไม่แพงนี่นี่ เดี๋ยว
ใช่จะได้หนังได้เนื้อ
ก็ โอเค เราได้หนังได้เนื้อเดี๋ยวเราดูของที่เราได้กันมาครับ ก็ได้เนื้อนะครับผมแล้วก็หนังนะ
นี้ว่าจะเอาแบบไหนว่าให้เขาทำมาสองแบบ
หนังหมูป่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราเข้าไปคราฟกันนะโอเคไหม
ว่าแบบดำทั้งห้องเลยหรือว่าไม่
ใช่จ้ะ
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่แวะเวียนเข้ามาชมหรือ
ก็ค่าสี
เอฟ ซีที่ชมอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ค่าสีไม่รู้เท่าไหร่ไม่ไม่ตอบ
แล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันกด อย่าลืมติดตามกันนะแล้วมีคลิปอะไรใหม่ๆสำหรับ
โอ้โห
Raft แล้วก็เกมอื่นๆนะก็มาติดตามมาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะคร
จ้า บายบายบ๊ายบาย
ับโอเคไหมครับ บ๊ายบายสุดยอดมากโคตรเท่อะแล้วแผนอยู่ไหนเนี่ย
สุดตีน อ้าวแพรอยู่นี่จ้ะ
โอเคโอเคกลับแพกลับแพ
มาเซฟจ้ะ
กลับแพแล้วก็ save จ้ะ